สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดวิวกันนะครับ ขั้นตอนแรกครับให้มาหน้า Google นะครับ search คำว่า kmm-th นะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ จะเจอเว็บของเราอันแรกเลยนะครับ ให้คลิกเข้าได้เลยครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ จะเจอหน้าตาเว็บ KMM ของเรานะครับ ให้ทุกคนเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มากดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ จะเจอช่อง 4 ช่องนะครับกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็ติ๊กถูก 2 อันล่างนะครับ แล้วก็กดสมัครได้เลยนะครับ พอกดหลังจากกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาหน้าเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้จะมาสอน เพิ่มยอดวิว TikTok กันนะครับ ขั้นตอนแรกครับให้มาที่หมวดหมู่นะครับ เลือกเป็น TikTok บริการแนะนำ KMM นะครับ TH บริการนะครับ ให้ทุกคนมาเลือกเป็นปั้มวิวนะครับ รวดเร็วอันนี้นะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้ทุกคนไปหน้าคลิปของเรานะครับ คัดลอกลิงก์ข้างบนได้เลยนะครับ แล้วก็มาใส่ในส่วนของลิงก์ได้เลยนะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำ100นะครับ เดี๋ยวจะมาลองสัก 1,000 ให้ดูนะครับ ค่าบริการจะอยู่ที่ 1 บาทนะครับ ถูกมากเลยนะครับ ให้กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อไปแล้วนะครับ ระบบจะแจ้งว่าระบบได้ทำการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ประวัติการสั่งซื้อนะครับ สถานะของเรานะครับกำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ต่อมาครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะเป็นสแกน QR code นะครับ True Money Wallet นะครับ Ang Pao Wallet นะครับ บัตร เดบิตและบัตรเครดิตนะครับ แล้วก็จะเป็นเหรียญคริปโตนะครับ ให้เลือกใช้บริการกันได้เลยนะครับ ต่อมานะครับบริการของเรานะครับ จะมีหลากหลายบริการนะครับ จะเป็น Facebook YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ลองเลื่อนดูกันได้เลยนะครับ ต่อมาครับแนะนำเพื่อนนะครับ ให้ทุกคนคัดลอกลิงก์นี้ส่งให้เพื่อนได้เลยนะครับ จะได้อัตราการค่าแนะนำ 5% เลยนะครับ ต่อมาครับ ติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ แอดไลน์ kmm-th ได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ จะมีแอดมินคอยตอบอยู่ตลอดนะครับ ต่อมาครับตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ จะเป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บ นะครับ แต่ผมขอย้อนกลับไปดูนะครับ ว่าตอนนี้ ยอดวิวเราขึ้นยังนะครับ ขอรีหน้าหนึ่งทีนะครับ ตอนนี้ยอดวิวของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเว็บไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ